ฝนตกน้ำท่วม น้ำท่วมขัง น้ำท่วมน้องว่าดีกว่า ฝนแรง พี่ว่าน้ำแห้ง ให้ฝนแรงเสียยังดีกว่า น้ำท่วมปีนี้ทุกบ้านล้วนมีแต่คราบน้ำตา พี่หนีน้ำขึ้นนะหนีน้ำครับท่านหนีน้ำหนีน้ำ ฮะเห็นไหมหนีน้ำ พี่หนีน้ำขึ้นบนมะละกอ อุ๊ย มีความมานะนะพี่หอยทาก เดี๋ยวกัน เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นกับเจ้า ปีนไปก่อนนะ เอาไปแกงส้มดีไหม เนี่ยตัดเนี่ยไปทิ่มลงดินก็ติดนะนี่ เนี่ยตัด ตัด ตัดออกมาเนี่ยตัดออกมาเลยนะ แล้วก็ทิ่มลงดิน ตัดมาแล้วก็จิ้มลงดิน รับรองติด ถ้าดินไม่เป็นกรดเป็นด่างก็ติด ตัดแขนงมาทิ่มเลย เขียวเลย วันนั้นตัดไป ตัดไปหน่อยนึงยังไม่ทันตัดนู่นโตมาแล้ว <laughs> โอ้ชีวิต ชีวิตพวกเรา โอ้โห ดูสิเนี่ย มันยังจะ เราคงยังตัดยังถอนอะไรไม่ได้ละ ฝนมันลงเม็ด ฝนมันยังลงอยู่ พอลงแล้วมันก็จะ จริงๆอะปุ๋ยชั้นดีเลยนะ ปุ๋ย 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 ปุ๋ยชั้นดี ยุงเยอะด้วย ดูแหว่งครับแหว่ง แหว่ง อร่อย อร่อย กิ่งปักชำ อันนี้เป็นพุทรานมสดที่ตัดกิ่งปักชำ เฮ้ย เห็นลกๆแล้ว ทำคนเดียวด้วย ถอนคนเดียว ทำคนเดียว สำรวจโน่นนี่นี่นั่นกัน โอ้ย เงียบหูเสือคุณหน่อยนี่ เดี๋ยวยังไม่ได้ ตัดมาทำคลิป ลงอีกช่อง เดี๋ยว ใครสนใจพูดพูดฝากติดตามไปที่ช่องคุณหน่อยบ้านไร่พยอมนะจ๊ะทุกคน ไปเลย มีอะไรก็ทักถามหา เดี๋ยวคุณหน่อยมีก็จะบอกเอง โอ้โห ดูหน่อย แหน่เนอแหน่ดงแดงแดง เอ้ย ดูสิน่ะ เนี่ย ผักหวานบ้านเนี่ยรอให้เป็นเมล็ดพันธุ์เน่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 เมล็ดพันธุ์ผักผักหวานบ้านนะ นี่เห็นป่ะ นี่คือเมล็ดพันธุ์ผักหวานบ้านตัดกิ่งปักชำก็ติดง่ายนะ ตัดใต้ข้อเนี่ยตัดใต้ข้อแล้วก็ทิ่มลงดิน กดดินให้แน่นๆ อันเนี้ย เอามาปักไว้โตดี เดี๋ยวเราก็จะเอาเมล็ดพันธุ์ไปแกะให้ทำคลิปเนี่ยเดี๋ยวต้อง เก็บเมล็ดพันธุ์ผักหวานแล้วก็ทำคลิป นี่เดี๋ยวต้องถ่ายคลิปสั้นด้วยเก็บไว้ พวกเราเวลาทำช่อง เอ่อเวลาทำคลิป ปลูกผักสวนครัวนู่นนี่นี่นั่นถ่ายไว้ให้หมดเลย ทุกสิ่งทุกอย่างอุ้ยพี่ท่อมพี่ท่อมโตดีพี่ท่อม อ่าใครสนใจกระท่อมไปที่ช่องแม่บีปลูกผักนะจ๊ะทุกคน โอ้โหเดี๋ยวขอโทษนะ โอ้โหดูดิไม่อยากจะเดิน เอาตะลิงปิงตะลิงปิง จะได้กินตะลิงปิงไหมเนี่ย ถ่ายตั้งแต่ยังไม่ตื่นเลย ดู ถ้าเห็นใบหุบๆนี้แสดงว่า ยังไม่ได้รับแสง ชะอมชะอม ชะอมที่ตัดกิ่งปักชำ เนี่ยขาวๆเนี่ยตัดกิ่งปักชำได้แล้ว โอ้ยรกดีจัง อุ้ยท่อมตัวดีเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน นี่ใครสนใจกระท่อมไปที่ช่องแม่บีปลูกผักกันนะจ๊ะทุกคน แม่ นี่ก็เอากิ่งยี่หร่ามาปักชำโตดีถ้าเห็นแบบอย่างนี้นะต้องเด็ดออก หงิกๆนี่คือเพลี้ยละ เนี่ยหงิกๆเงี้ยเพลี้ย อุ้ย เดี๋ยวก่อน นานเฉาเว่ยก็งามเนี่ยเอาเด็ดใบไป ใส่ตามต้นไม้ต้นไหนที่มันมีแมลงหวี่ขาวอะเด็ดใบไปแล้วก็ใส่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 หรือเอาไปหมักก็ได้ ทำน้ำหมักพืชขมดีมาก อือหือมันดูสิเนี่ยโอ้พลูแม่งามมากเลยใบใหญ่ด้วยแต่เข้าเดี๋ยวกัน อีกไม่นานน้ำคงจะไปแหละ ฤดูน้ำหลาก นี่มอนมอนดำออตรกีของน้องหนวด เมาดีข่าวตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุกินนะจ๊ะใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุกินใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น นี่ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนก็เราเพจมัมลี่เขาตาเที่ยงนครพนมด้วย ยาวไหม ตัดกิ่งปักชำติด ติด แต่มันจะติดไม่ดีเหมือนกับพวก พวก เอ่อหม่อนเชียงใหม่หม่อนกำแพงแสนหม่อนพื้นบ้านของพวกพี่หนุ่ยนะ บอนบอนบอนหวานออดิบทูนโชนตูนแล้วแต่ใครจะเรียกตามพื้นที่ นะจ๊ะ สาวน้อยทำสวนว่าไงอ้อยอ้อย อืมอ้อยใหญ่ดีนะนี่เดี๋ยวกัน ใครสนใจอ้อยก็ไปที่ช่องน้อยทำสวนเด้อทุกคน อันนี้อันนี้เดี๋ยวก่อนดูอันนี้ของศิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นเห็นไหม อ้อดิบอ้อดิบ ศิริรัตน์ให้มาแล้วก็แยกมา แล้วก็เอามาปลูกไว้หม่องนี้ อันนี้ของศิริรัตน์จำได้แต่ต้นนี้เป็นของพี่หนุ่ย ต้นนี้ของพี่หนุ่ย อันนี้ของพี่หนุ่ย เออพี่หนุ่ยเพื่อนบ้านที่น่ารักโอ้ยุงเยอะมากเลย นี่ใครสนใจอ้อย ไปที่ช่องน้อยทำสวน เดี๋ยวกัน อึ๊ยลืมใส่ไม่ได้ใส่ถุงมือพอดีมาสำรวจน้ำ นี่กระสมไทยของศิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้น นี่กระเจี๊ยบตัดแต่งไปนะเพราะใบเขามีปัญหาไงใบใบเขามีปัญหาเหลืองๆเราเลยตัดแต่งเข้าไปเลยเดี๋ยว นี่มะระมะระขี้นก นกมาขี้ไว้เขาถึงได้เรียกมะระขี้นก โอ้โหพัน พันต้น มะม่วงหาวมะนาวโหนี่น่าจะรากลงดินไปแล้วมั้งนี่ เดี๋ยวต้องมาตัดแต่งอีก นี่ก็ใช่อันนี้ก็น่าจะเป็นกระเจี๊ยบขาว ของสาวน้อยเนี่ย เขาปัญหาเออใบเขามีปัญหาเลยตัด ตัดออก ตัดใบออกให้เขาแตกใหม่แล้วเราก็ตัดไปทิ่ม เอาตัดกิ่ง กระเจี๊ยบนี่ตัดกิ่งปักชำได้นะ เนี่ยพวกเนี้ยเราตัดแต่งเขาแล้วเราก็เอาเอาไปจิ้มไว้ อืม เดี๋ยว นี่มะเฟืองหวานที่เพาะจากเมล็ด เดี๋ยวเราจะต้องมา เอานี่ออกนะ เพราะว่าเขาก็พัน พันพืชพันผัก เนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยมาตัดแต่งออก เดี๋ยวมาอัดคลิปไอ้นี่ก่อน คลิปสั้น อัดคลิปสั้นเก็บไว้ ดอกเดิกอะไรเนี่ยอัดให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในสวนเนี่ยอัดให้หมดเลย นี่ อย่างเงี้ยเพลี้ย เด็ดออก อะไรที่มันหงิกหงิกงองอเนี่ย เพลี้ย เด็ดออก ยี่หร่านี่ตัดกิ่งตัดยอดปักชำอ่ะสำหรับเรานี่คือติดง่ายเลยนะ เนี่ยยี่หร่าเนี่ยตัดกิ่งตัดกิ่งตัดยอดปักชำตัดไปทิ่ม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 มองไหนก็ได้เดี๋ยวเกิดมาเต็มทุกวันนี้ก็ใช้ ยี่หร่า แทนกะเพราเพราะเขาหอมดี บางคนเรียก กะเพราควาย ก็มี แล้วแต่ ใบราใบ ยี่ราหรือ แล้วแต่พื้นที่ที่เขาจะเรียก ตัดตัดแล้วก็ทิมทิมขยายไป เรื่อยๆ ผักแพรว ตัดไปปลูกเสร็จแล้วก็ขยายไปเรื่อยๆไปตัดไปจิ้มไปไว้ตรงนู้นหมองนี้หมองนี้หมองนั้น อันนี้เพิ่งตัดไป เอ่อ ฝรั่งกิมจูไม่รู้จะได้กินไหม เออเหอ นะเก็บก่อน อุ้ยไม่ได้ใส่ถุงมือมา อ๋อดูตัวใหญ่ตัวใหญ่ปะตัวใหญ่ ตัวใหญ่มากเลยตัวใหญ่มากเลยเราก็จะถ่ายเก็บไว้นะพวกเนี้ยเอา โอ้ถึงนู้นแล้วเหรอ ถึงนี่แล้วเหรอโอ้เก่งเก่ง ปีนเก่งมากเลยนะถึงนี่แล้ว <laughs> ดูชมสวนอ่ะทุเรียนทุเรียนโอ้ต้นชมพู่เนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องตัดเขาเอามาทำปุ๋ยหมักแล้ว เดี๋ยวกัน ต้องให้น้องชายมาช่วยนี่ รอกินทุเรียนรอกินทุเรียนเอ้ยอันนี้ เอามาวางไว้เออโตดีเนี่ยนี่นี่นี่โตดีโตดีเออ เอออะโวคาโดอะโวคาโด <laughs> โตดีโตดีอันนี้ของสาวน้อยทำสวน งอกมาสองต้นที่น้อยทำสวนให้มาไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างนะนี่เป็นอ้อยดำ อ้อยดำไทย อะโวคาโดปล่อยให้อยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวกัน เนี่ยหมูเสือคุณหน่อยก็ ตัดปักชำไปเยอะๆหลายๆที่ สรรพคุณเยอะ เหมือนยาสามัญประจำบ้าน เป็นไข้ตัวร้อน นั่นเลย ไปผัด ตัดมาผัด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  ทุเรียนทุเรียนหวังว่าจะได้กินแล้วโตดีนะเนี่ยยังอยู่ในกระถางอ่ะให้เขารากลงดินเนี่ย ทุเรียนชฎาพร จำไม่ได้ว่าเป็นทุเรียนอะไรก็ตั้งชื่อทุเรียนชฎาพรเนี่ยสามต้นเอาเม็ดมาเพาะไว้ งามดีนะเนี่ย ถือว่าโตดี มะละกงมะละกอหวานหวานโรยๆไว้เอาไปกินยอด ยอดอ่อนมะละกออร่อยดี ใครยังไม่เคยกินก็ลองดู พี่นัทบัตเตอร์น้องหนวดนี่ เดี๋ยวกันวันนั้นเก็บว่าจะเก็บลูกเขา ว่าจะเก็บลูก ไม่ทันซะละ นี่ไงนี่ไง peanut butter หรือต้นเนยถั่วนะ มีวิตามินซี วิตามินเอ มีสารต้านอนุมูลอิสระ เวลา เขาติดดอกเนี่ยติดดอกอันนี้ต้นนี้เพาะจากเพาะจากเมล็ด ตัดกิ่งปักชำได้ ของเรานี่ตัดกิ่งแล้วก็ทิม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 ติดมาหลายกิ่ง ดินไม่เป็นกรดเป็นด่างโอเคติด พอเป็นเป็นดอกเหลืองๆเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาก็จะ ใบ ใบดอกเขาก็จะร่วงไปแล้วเขาก็จะกลายเป็น นี่ ว่ายุงกัด อึ๊บ ยุงเยอะก็ต้องระวังด้วยเด้อพวกเรา จะตัดเอามาแกงดีไหมเนี่ย ตัดแกงได้แล้ว ตัดบอลมาแกง อันนี้เดี๋ยวกัน จำได้ว่าเป็นอะไร กระชายดำหรือเปล่าใบแบบนี้ ต้องขุดมาเนี่ย อันนี้ออกก่อน เนี่ย น่าจะเป็นกระชายดำนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ขนุนขนุน ขนุนเอาไว้กินเอาไว้กินยอดอ่อนใบอ่อนใช่ไหมปลูกเอาไว้กินยอดอ่อนนะเพาะเอาไว้หลายๆเม็ดนะเพาะเอาไว้แล้วก็เอาไว้กินใบอ่อนๆยอดขนุน ในบักไก่ของแจ๋วถ้าบักไก่ของแจ๋วไม่บอกนะก็ไม่รู้หรอกกินกับส้มตำราดน้ำตกซุปหน่อไม้อย่างแซ่บเลยนี่ ยอดอ่อนๆใบอ่อนๆเนี่ยกินเลย เด็ดไปกินว้าว เดี๋ยวต้องมาตัดแต่งให้มัน รอก่อน เดี๋ยวฤดูฝน หมดไปแล้วค่อยจัด โอ้โหดูแล้วก็เหนื่อยนี่ ให้ดูแค่นี้แหละ ลงคลิปเดี๋ยวเราจะอัดคลิปสั้นเมื่อกี้ดอกดอกมะคงดอกพืชผักทุกชนิด ได้หมด เข้าใจใช่ไหม ดอกไม้ ดอกของพืชที่ ออกมาก็ เอามาอัดได้ นี่ก็อ้อยอ้อยสาวน้อยทำสวน อ้อยขมิ้น ขมิ้นชัน นี่ขมิ้นชัน นี่เป็นกิ่งปักชำ พี่น้ำบัตเตอร์ตัดกิ่งปักชำเดี๋ยวก่อนต้นนี้ก็ตัดกิ่งปักชำส่วนมากที่ลงเมล็ดมาสองต้นหน้าบ้านกับเนี่ยต้นนี้ของน้องหนวดนะแล้วนอกนั้นที่เห็นก็คือเพาะเมล็ดกับปักชำต้นนี้ก็ตัดกิ่งปักชำเราก็เพิ่งจะตัดแต่งกิ่งไป จะได้เหมือนกันเพราะเขาติดดอกแล้วนะเนี่ย ของคุณหน่อยบ้านไร่พยอมรอกินกันนะจ๊ะทุกคน มาเหน็บมาเหน็บ อึ๊บ นี่ พาดู มันก็จะดูรกๆไปก่อน ทำคนเดียว โอ้มะละกอลูกโตด้วย เฮ้ยอาการใบเหลืองเนี่ยมะละกออาการใบเหลืองแบบนี้เราก็ห่วงว่าจะเป็นเชื้อรานะ กลัวจะเป็นรากเน่าโคนเน่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ต้องทำคลิปเอาปูนขาวกับไตรโคเดอร์มาสาดๆใครมีปูนขาวก็ไปซื้อมาซื้อมาแล้วก็กำมาแล้วก็สาดเลยพอสาดเสร็จเอาน้ำรด หรือจะผสมน้ำ กำหนึ่งแล้วเอารดราดไปก็ได้ ป้องกันไว้ก่อน เนี่ยมีคนมาช่วยกินละ เอาแบ่งแบ่งกันไป นกนก แบบนี้นกเอาไปถึงไหนแล้วตัวเอง ตัวเองถึงไหนแล้วเนี่ยอ๋อ <laughs> เดินทางไกลไปหางานทำตาดำดำคอยอยู่เมืองไทยวันเดือนปีผ่านพ้นเลยไป ความภูมิใจก็ใกล้เข้ามา อดทนจนครบสัญญาถึงวันได้ลา มาพักผ่อน โบกโบยบินเหมือนนกขมิ้นเหลืองอ่อน กลับสู่รังนอน เมื่อตอนสนธยา เพลง อะไรขุดทองขุดทอง เครื่อง บินต่ำ ใจเต้น ไปละ มอนมอน เออว่าจะไปถ่ายมอนเดี๋ยวก่อน พอละ อย่าลืมนะลงคลิปสั้นสลับคลิปยาวไปนะพวกเรานะลงไปแบบรัวๆ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันแล้วแต่ก็ ให้หาอ่านในอีเมลเข้า ทำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมดเรี่ยวหมดแรง แก่เฒ่าชรา หรือถูกรางวัลที่หนึ่งก็พักได้พักแล้วได้พัก <laughs> สู้ไปด้วยกันเดี๋ยวเราจะไปถ่ายคลิปสั้นกัน ถ่ายให้หมดเลยทุกสิ่งทุกอย่าง ไปนะ จูงมือสู้ไปด้วยกันอย่าท้อ เหนื่อยก็พักมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาหนึ่งสมองสองมือทำถึงไม่รวยแต่ก็มีกิน ไปยันหมดอายุไขขยันขยันเข้า แค่นี้นะ